คุยเฟื่องเรื่องเมืองเพชรร่วมเป็นส่วนหนึ่งไปกับเราทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ 17 น.ถึง 18 น.ทางคลื่น FM 95.75 MHz
เพชรบุรีถิ่นที่เราเกิดกายพวกเราทั้งหลายมักเรียกกันว่าเมืองเพชร ของกินมากมายที่เที่ยวทั้งหลายล้นสวยเสด็จแต่ว่าได้ที่เพชรมีแต่ต้นตาลเยอะแยะ ฟังจากงานนาเราก็พากันทำตาลตาลตะโนดนั่นหวานแสบไส้แสบพุงเคี้ยวแหละ แต่กว่าจะได้ตุ้มเหงื่อในกายไปลายแม่ต้องนั่งเคี่ยวจนเหงื่อแช่ทั้งอัดทั้งแปะยังค่อยจะมีนะ
คนยากคนจนค่อยมีคนเข้ายากเข้าไกล คอมเมนต์กลิ้งโคลนสาบควายพูดด้วยได้ไหมเดี๋ยวเสื่อมศักดิ์ศรีจะรวยจะจนขีดเลี่ยว่าพ้นความเป็นพี่ลองเกลออยากจนบางสิ
ว่าสมนายาก้อนเข็ม ลูกเมืองเพชรต้องใจเด็ดอดทนแม่น้ำเพชรยิ่งแห้งคนหัวใจเราก็ยิ่งเข้ม ไม่เข้มไงวายอดจะตายดอกเบี้ยมันเต็มเจ้าพ่อเขากินและเล็มๆจะค่อยหนักเลงยายแม่รถ ฟังจากงานนาเราก็พากันทำตาลตาลตะโนดนั่นหวานแสบไส้แสบพุงเกี้ยวแหละ แต่กว่าจะได้ทุ่มเหงื่อในกายไปลายแม่ต้องนั่งเคี่ยวจนเหงื่อแฉะทั้งอัดทั้งแปะยังค่อยจะมีแม่
คนยากคนจนค่อยมีคนเข้ายากเข้าไกล คอมเมนต์กลิ้งโคลนสาบควายพูดด้วยได้ไหมเดี๋ยวเสื่อมศักดิ์ศรีจะรวยจะจนขีดเลี่ยว่าพ้นความเป็นพี่
17:13 สวัสดีครับท่านฟังครับ ต้อนรับทุกฟังเข้าสู่ช่วงเวลาของ
ลองเกลออยากจนบางสิ
ว่า
คุยเฟื่องเรื่องเมืองเพชรครับวันนี้
สมนายาก้อนเข็ม
วันพุธที่2มกราคม2556นะครับวันนี้ตรงกับแรม5ค่ำ เดือนอ้ายปีมะโรงวันนี้ผมสุรพลนาคนคร
ผมอาคเณย์ กายสอนครับ
ก็กลับมารับใช้ท่านผู้ฟัง
ครับก็
เปิดศักราช
ปีใหม่
ปีมะเสงงูเล็ก
ครับก็อยู่
นะครับ
วันนี้วันที่2นะครับก็อยู่อีก364วันจะสิ้นปีนะครับนับ ถอยหลังไปเลย
โอ้โหเริ่มนับตั้งแต่ต้นปีเลย
ก็ต้องนับแต่ต้นปีทุกครั้งนะเพราะว่าจริงๆ365วัน366วันนี้แป๊บเดียว
โอ้ ครับ
นะฮะวันหนึ่งนี่ผ่านไปเร็วพระอาทิตย์ขึ้นพระอาทิตย์ตกก็วันหนึ่งแล้วกลางคืนไม่นับเพราะกลางคืนนอนไงคือไปนับกลางคืนด้วยก็ลำบากแต่ว่า24ชั่วโมงที่เราผ่านไปเนี่ยนะเราได้ทำอะไรที่เป็นประโยชน์
ครับ เป็นไงฮะ
ต่อตัวเองต่อผู้อื่นต่อสังคม
อืม อืม อืม
ต่อคนที่เราอยู่รอบข้างนะครับมาคำอวยพรทั้งหลายนี่ก็คือ
ครับ
เราได้ทำประโยชน์ สิ่งใดต่อบุคคลเหล่านั้นบ้างที่อยู่รอบข้างรวมทั้งตัวเราเองด้วยนะครับ
อืม
นะให้มันเกิดประโยชน์นะแล้วเราก็จะมีความสุขไม่ต้องไปทำอะไรเยอะ
ครับ ฮะ
นะบางทีเราคิดอะไรเยอะทำอะไรเยอะนะเสร็จแล้ว ไม่ได้ทำประโยชน์ต่อตัวเองไม่ได้ทำประโยชน์ต่อ
อืม
คนรอบข้างไม่ได้ทำประโยชน์ต่อสังคมนะ
ครับ
ชีวิตที่จะมีความสุขของเราก็อาจจะไม่มีความสุขก็ได้แต่ถ้าเราทำประโยชน์ปั๊บเราจะมีความสุขเลย
ฮะ
นะรู้จักทำบุญ รู้จักให้รู้จักให้อภัย
อืม
นะก็ขอให้ปีนี้เป็นปี56เป็นปีแห่งการให้อภัยซึ่งกันและกัน
ครับ
เป็นปีแห่งความเมตตากรุณานะเป็นปีที่ได้ทำประโยชน์ต่อเพื่อนมนุษย์
ครับ
ต่อสังคมต่อสิ่งมีชีวิตและสิ่งแวดล้อมด้วยครับ
อย่างน้อยน่าจะเบากว่าปีที่แล้วนะ
ครับ
เพราะปีที่แล้วงูใหญ่นะ ปีนี้งูเล็กกว่าเดิม
งูเล็กนะ
คงจะผ่อนคลายลง
ครับ
ซึ่งมันจะเกี่ยวกันไหมเนี่ย
ก็ไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยว <laughs> มองให้กำลังใจแก่ตัวเอง
นักกษัตริย์ นักกษัตริย์หรือปีไม่สำคัญเท่ากับเราตัวเรานี่แหละ
ตัวเราเนี่ยนะ
ครับรู้จักที่จะให้อภัยรู้จักจะมีเมตตา
ครับ ครับ
รู้จักให้ นะฮะแล้วก็รู้จักที่พูดน้อยๆหน่อยสงบปากสงบคำยกเว้นจัดรายการวิทยุนะพูดน้อยไม่ได้
รายการเราพูดน้อยไม่ได้ครับ
ครับเข้ามาแล้วไม่พูดเลยเนี่ยไม่ได้
เพราะมันเป็นรายการพูดฮะ
ครับ
บางคนบอกรายการนี้ไม่เปิดเพลงก็มันรายการพูดอะ
รายการคุยเฟื่องนะฮะแล้วจัดรายการวิทยุเราพูดนะฮะแต่ว่า
ครับ ฮะ
เวลา
คุยน้อยเดี๋ยวมันไม่เฟื่องไง
นะมันไม่เฟื่องแต่ว่าถ้าเราไปทำอะไรเนี่ยบางเรื่องไม่พูดเสียก็ไม่มีเรื่อง
ครับ อ๋อใช่ใช่ใช่
นะฮะพูดมากแล้วก็มีเรื่องแต่คุยเฟื่องเรื่องเมืองเพชรต้องพูดมากๆเพราะเราจะเรื่องราวต่างๆในแต่ละวันเนี่ยในจังหวัดเพชรบุรีเนี่ย
ครับ ครับ อืม
มาเล่าสู่กันฟัง อะไรที่มีประโยชน์เราก็เล่านะครับถือว่าทำประโยชน์ต่อส่วนรวมแล้วกันนะครับ
ก็โชคดีนะ ที่รอดไม่เข้าไปอยู่ในสถิติที่เขากำลังติดตามกันอยู่นะครับ
ครับ
โอ้โห อาจารย์ไปไหนมา
ก็รอดแน่นอนนะไม่ได้ไปไหนเลย
ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ โอ้โหผมนี่ 3 คนพ่อแม่ลูกนะเราอุบกันอยู่แต่ในบ้าน
<laughs> อยู่ บ้านเลย
<laughs> ไม่ได้ออกไหนเลยจริงๆ
ครับ
โอ้โหเพิ่งเนี่ยวันนี้เพิ่งก้าวออกจากบ้านเนี่ย
ครับ
คือสาเหตุว่ารถมันเยอะไง
ครับ
แล้วเราก็ไม่รู้จะไปไหน เราก็เหนื่อยออกมาทั้งปีแล้วอะ365วันอะไอช่วงส่งท้ายปีเก่าอุบอยู่บ้านนิดหน่อยขอได้
การเหนื่อย ก็อยู่กัน
นอนพักผ่อนบ้างอะไรบ้างนะอยู่กับครอบครัว
นะฮะ ครับ ครับบางที
ก็ดี
เราทำงานทั้งปีเนี่ย
อืม
มีเวลาวันหยุดสัก4วันอย่างเงี้ยก็ได้หยุดนะฮะคุยกับครอบครัวได้คิดเรื่องอะไรต่างๆซึ่งบางทีเราก็คิดไม่ถึงว่าในช่วงเวลาที่มันผ่านไปนะมันมีอะไรบ้าง
ฮะ ครับ อืม
ที่เราขาดตกบกพร่องไปในเรื่องของครอบครัวนะครับก็ช่วยกัน
ครับ
ดูช่วยกันคิดนะฮะก็ โอกาสที่จะไปไหนมาไหนคงมีต่อนะครับ คงในช่วงหลังจากนี้นะครับ ก็สถิติเป็นไงบ้างครับ
จนถึงวันนี้นี่เพชรบุรีเท่าไหร่ยอดอยู่ที่6รายใช่ไหม
ครับ
ก็หวังว่าอย่าให้เพิ่มขึ้นนะมากกว่าปีที่ผ่านมา
ยอด 6 รายนี่คือเสียชีวิตครับ
เสียชีวิตฮะเสียชีวิตตัวเลขพอดีไม่อยู่ในมือเพราะว่าคือจะต้องขอไปทุกปีนะถึงจะส่งข้อมูลให้นะ <laughs> ข้อมูลไอ้ที่เขาจะต้องแจ้งให้เนี่ยบางทีเขาก็ไม่เก็บนะ
ครับ
ก็รู้อยู่แล้วว่าทำงานสื่อมันก็ต้องส่งข้อมูลให้นะ ขอทุกปีไม่ขอก็ไม่ให้
ไม่ก็ดี
หวงนะ
ครับ
หวงนะเพราะนั้นปีนี้ก็รู้สึกว่ามากกว่าปีที่แล้วนะ
มากกว่าใช่ไหม
แต่ว่าจริงๆเราไม่ได้ตั้งเป้าเราไม่เคยพูดเราไม่อยากจะพูดอะว่าเป้าจะต้องตายเท่านั้นเท่านี้ให้เป็นศูนย์ลดเป็นศูนย์นะดีที่สุด
ครับ ครับ
นะครับแต่ว่ามันก็หนีไม่พ้นนะก็หนีไม่พ้นเอาจังหวัดใกล้เคียงนี่มาเป็น อันดับต้นของประเทศเลยนะนครปฐมนะ
นครปฐมนี่
เท่าไหร่ 12เท่าไหร่
ครับ
นะครับ
ก็มี
อยู่ใกล้ๆใช่ไหม
สูงสุดรู้สึกจะเป็นเชียงใหม่
ครับอ๋อเชียงใหม่แซงแล้วเหรอเชียงใหม่
ครับฮะ แล้วก็มานครปฐมรอง
ครับครับครับ
ซึ่ง
เรื่องแบบนี้อย่าไปแข่งกันนะ
ครับ
เราบายนะเพชรบุรีเราบาย <laughs> เราอยู่แค่6นี่ก็พอแล้วนะ
ครับ
ก็ถือว่ามากกว่าเป้ามากกว่าในสิ่งที่ไม่อยากให้เกิดอย่างเราบอกตั้งแต่ต้นว่าอยากให้เป็นศูนย์
ครับ
อำเภอที่มีอุบัติเหตุมากครั้งที่สุดของ8อำเภอในเพชรบุรีก็คือชะอำมันเป็นเมืองท่องเที่ยว
อ่า ชาม ครับคนเยอะ แต่ปีนี้ ทางชะอำนี่รถจะมาติดอยู่นอกเมืองนะบนเพชรเกษม
ครับ
แถวแถวกับที่เขาไปเลี้ยงแกะกันนะฮะ
โอ้
นะ
ฟาร์มแกะนะ
ครับแล้วก็หน้าไอ้ห้างที่มีเครื่องเล่นเยอะ
ซันโตรินี
ๆอ่า สองจุดนี้รถจะติดอยู่ด้านหน้าเลย
ของใหม่ไง
ครับ
ยังเป็นของใหม่
คนจะลงไปทางชายหาดน้อย
น้อยนะ
ครับ
คือเขากลัวติดไง
กลัวติดก็เลย
หรือมันติดอยู่ข้างนอกเลยเข้าไปข้างในไม่ได้ก็ไม่รู้เหมือนกันเพราะนั้นก็สำคัญคือเส้นทางนี้มันเป็นเส้นทางลงสู่ภาคใต้เลยนะ
ครับ
แล้วก็ขึ้นจากใต้นะครับ
แต่ว่าแต่ช่วงห้างแล้วก็ที่ฟาร์มแกะเนี่ยมันจะเกือบจะไม่มีทางเลี่ยงเลยนะ
ไม่รู้จะบิดออกทางไหนนะ
ครับทางเลี่ยงน้อยมากเพราะจะต้องออกทางชายทะเลเท่านั้นถึง
คือบางทีข้างในมันก็ติดเพราะเอาแค่ช่วงเสาร์อาทิตย์ธรรมดาเนี่ยบางทีติดจากข้างในยาวมาข้างนอกเลยนะ
อ่า
ยาว 500-600 เมตรเลยเรียงคิวที่จะเข้าไป
ครับ
คือมันอะไรอ่ะ ก็เป็นของแปลกของใหม่นะซึ่งเมื่อก่อนนี่ถ้าฟาร์มแกะเนี่ยเขาบอกต้องไปแถวแถวสวนผึ้งใช่ไหม
ครับ ครับ
เดี๋ยวนี้พอมาอยู่ใกล้ๆก็เลยเฮก็มาอยู่นี่หมด
อ่าคนที่ไปเที่ยวนี่คิดยังไงจะไปเป็นเด็กเลี้ยงแกะ ไม่มีคนจะคบอยู่แล้วเด็กเลี้ยงแกะเนี่ย
เขาไปถ่ายรูป
เหรอ
<laughs> เขาไปถ่ายรูป
นะ
ว่าเดี๋ยวนี้มันเป็นแฟชั่น
อ๋อ
เป็นแฟชั่นเป็นเทรนด์ที่อะไร
นึกว่าอยากเป็นเด็กเลี้ยง อ่า ผมไม่กล้าเข้าไปเลยกลัวออกมาแล้วไม่มีใครคบ
ไปผมไปตอนที่คนน้อยๆไง
อ๋อ
คือไม่งั้นมันพอมันเยอะๆไปแย่งกันไปยืนถ่ายรูปมามันก็มีขยะเต็มไปหมดคือเขาว่าขยะเนี่ยเราไม่ได้ไปดูถูกคือมันเป็นสิ่งที่เราไม่อยากให้อยู่ในภาพไง
อ่า อ่า
เพราะนั้นบางทีแต่ว่าคนที่มาไกลนี่ก็ต้องเห็นใจเพราะเขาก็ไม่รู้จะมาตอนไหนนะ
ครับ
ไอเราอยู่ใกล้ๆเราเลือกจังหวะที่คนน้อยๆเราก็ไป
ไม่มีผู้มีคน
คือเฉลี่ยกันไปนะ
ครับ
ก็ในส่วนของพะเนินทุ่งก็บอกว่าโอ้โหคนมากมายมหาศาล
ครับ แน่นไปหมด
หลังจาก คือมันเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่ยอดนิยมอยู่แล้ว
ฮะ
ในส่วนของภาคกลาง
ครับ
ทะเลหมอกใกล้กรุงเทพ
ครับ
นะครับไปส่งตะวันนอนนับดาวเฝ้าดูหมอกออกดูนกอันนี้สำหรับคนที่ไปค้าง
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้น ก็เลยไม่อยากจะประชาสัมพันธ์อะไรมากมายเพราะว่าคนเยอะแยะมากมายฟังจากคุณชัยวัฒน์ลิ้มลิขิตอักษรบอกอาจารย์คนมันมหาศาลเลยนะ
<laughs>
ทีนี้เวลาปล่อยขึ้นไปมากมันก็ไม่ได้นะ
ครับ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งการค้างแรมเขาคุ
อืม
มปริมาณแล้วมันการปล่อยรถขึ้นไปเนี่ย ให้วิ่งทางเดียว
ครับ
ขาขึ้นก็มีเฉพาะขึ้นขาลงก็มีเฉพาะลงเขาจะจำกัดเวลา
ใช่ ทางมันแคบ
<coughs> แล้วก็ถ้าค้างมากๆเรื่องห้องน้ำห้องท่ามันไม่พอเพราะฉะนั้นเขาก็จะมีหลายคนโทรมาว่าขอพึ่งบารมีหน่อยขอพึ่งหน่อย
ครับ ครับ
มี connection อะไรไหมจะขึ้นบอกคุณไม่ต้องมาบอกหรอกนะถ้าจะค้างอะนะถ้าจะพักแรมอะนะ
อ่า ครับ ครับ
ของกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชเนี่ยท่านต้องไปจองผ่าน
อ่า
อินเทอร์เน็ต
ครับ
ของเขา
แล้วกระจายสตังค์ผ่าน
แล้วก็ไปคือคุณไปจองเลยคุณไปเลือกดูเลยว่ามีสถานที่ตรงนี้ถ้าคุณจะไปลานกลางเต็นท์ก็เลือก
ครับ อ่า
ระบุจำนวนคนจะมีรถก็ไปค้างด้วยหรือเปล่าต้องระบุไป
ครับ
แล้วก็ไปคิดเงินว่าเป็นเงินเท่าไหร่เขามีกติกาของเขาอยู่
ครับครับ
พอเสร็จแล้วก็ไปโอนเงินในบัญชีธนาคารผ่านบัญชีธนาคาร
ครับ
นะครับเสร็จตรงนี้ท่านก็จะได้รับการยืนยัน
อ่า
นะฮะแต่ถ้าไปดูแล้วมันเต็ม
ครับ
ก็คือเต็มไง
เต็มก็เข้าไปได้แล้ว
เพราะฉะนั้นบางคนเนี่ยเขาจองล่วงหน้าถ้าจะไปใช้ connection เอ๊ะเราคนอื่นไปแทรกเขา
ครับ
มันก็ไปละเมิดสิทธิ์เขาเพราะฉะนั้นไอ้เรื่องแบบนี้นี่เป็นเรื่องที่
ครับ ต้องเคารพสิทธิ์ของผู้ที่จอง
ไปตามกติกา
ครับ
ไปตามกติกานะครับเพราะฉะนั้นเรื่องการพักค้างแรมแต่ถ้าว่ากรณีไปแล้วกลับไม่ได้พักค้างแรม
อ่า ครับ
เขาก็จะมีการคุมจำนวนอีก
อ่า
มีคุมจำนวนอีกว่าต้องไม่เกินเท่าไหร่
ครับ
ไม่อย่างนั้นมันไม่มีที่ยืนไม่มีที่นั่ง
ใช่มันก็ไม่สนุกอะฮะไปแล้วไม่มีที่ยืน
มันก็ไม่สนุกอ่ะ
ไปแล้วเป็นแน่นนะแล้วก็จริงๆมันเขาเรียกมีสมรรถนะในการรองรับพื้นที่ในสมรรถนะในการรับเขาจะรู้ว่าสักเท่าไหร่มันจะพอดี
ครับ เขาจะรู้ หน่วยงานเขาจะรู้ว่า
ครับ
กรณีถ้าค้างแรมจะได้เท่าไหร่
ครับ
กรณีถ้าแบบ ไปเพื่อชมบรรยากาศ
ครับ
ไปแล้วก็กลับ
อ่า
เขาก็จะมีรอบของเวลานะเพราะไม่ฉะนั้นแล้วเนี่ยคุณขึ้นไปแล้วเนี่ยถ้า
ครับ
พ้นกำหนดเวลาคุณยังไม่ลงหมดเวลารถขาลงคุณก็ลงไม่ได้เขาก็จะไม่อนุญาตให้คุณลงเห็นไหมเพราะนั้นมันจะ
ครับ ฮะ ครับ
เป็นกฎเกณฑ์กติกาที่เป็นวงรอบของเขา
ครับ
นะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็ต้องเคารพตรงนี้อยู่เพราะฉะนั้นในส่วนนี้ก็ ผมว่าทุกแห่งเลยนะ
อ่า
โอ้โหเต็มไปหมดเลย ยิ่งภาคเหนือนี่นะ
ครับ
ผมนั่งดูแล้วผมก็มาเอ๊ะบางที คือไอ้บางทีเราทำงานสื่อนี่นะเราก็มานั่งนึกนะไอ้ยิ่งโหมเข้าไปคนก็ยิ่งไปอะนะ
ฮะ ฮะ ครับ
คือแทนที่จะบอกมันเต็มแล้วเราไปที่อื่นเถอะนะ
ฮะ
ยิ่งไปชอบดูแห่
ชอบดูคนเยอะ
<laughs> ไม่ได้มีความสุขเลยนะที่ไปเนี่ย
ๆครับ
กว่าจะไปถึงนะ
ฮะ
ผมก็นั่งดูไอ้จมูกสิงโตมันออกทีวีตลอดเลย เอ้เนี่ยบอกว่ามันบางทีไม่ดีนะ
ครับ
ไม่ดีบางทีมันก็ต้องดูเพื่อว่าจะทำยังไงจะกระจายสื่อเราควรจะไปสำรวจตรงไหนที่ควรจะไป
อืม
ตรงไหนไอ้ตรงนี้มันเต็มแล้วควรจะไปตรงไหนใกล้เคียงควรจะไปตรงไหนแนะนำเขาบอกเขา
ครับ
ไม่ใช่เขาก็ไปรอติดคิวอยู่บนถนนติดกัน7 8 9 กิโลเมตรเงี้ยไม่ได้ไปสักที
ฮะ
ฝ่าจะไปถึงหมดเวลาเงี้ย
ใช่
ผมเคยไปจะไปดูไอ้อะไรสะพานข้ามแม่น้ำแควเนี่ย
ครับ
ไปจอดที่เขายังไม่แสดงนะ
ฮะ
อีกตั้งเกือบชั่วโมงนะ จากที่จอดรถฝ่าจะเดินไปถึงตรงสะพานเนี่ยนะ
ครับ
มันแสดงเสร็จแล้ว
<laughs>
<laughs> อย่างเอ้ยขับรถไปจากเพชรบุรีจะไปดูแสงสีเสียงแม่น้ำแคว ไอตอนจอดรถที่อีก1
อ่า
ชั่วโมงเขาจะถึงรอบแสดง
แล้ว
ฝ่าจะเดินไปถึงไอ้ตรงที่เขาแสดงที่จะได้ดูเนี่ย
มันไกล
เขาแสดงเสร็จแล้ว
แสดงว่าจอดรถได้ประ4-5 กิโลอะ
คนมันแน่น
อ๋อ
มันเบียดแล้วมันเดินแทรกไปไม่ถึง
อ๋อนึกว่าไกลครับ
หรือเราอาจจะไม่รู้เส้นทางว่าควรจะไปจอดตรงไหนอะไรอย่างไรสำหรับคนที่อันนี้บางทีเราไม่ได้ศึกษาก่อนใช่ไหมเพราะนั้นจึงบอกว่าจะเดินทางไปไหนอะไรยังไงต้องศึกษาเส้นทาง
ครับอ่า ครับ ครับ
อันนี้สำคัญนะครับ
แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยเทศกาลนะครับเวลามันหยุดยาวๆเนี่ยมันได้ไปไหนมันก็มีความสุขไปอีกแบบนะผู้คนก็ถึงออกมาข้างนอก ปีหนึ่งมีครั้งเดียว
ใช่
นะเพราะฉะนั้นเขาก็ออกเนี่ยปีใหม่ปีก็มีครั้งเดียวสงกรานต์ปีก็มีครั้งเดียวเราก็เที่ยวตลอด
ครับ
เดี๋ยววาเลนไทน์ปีก็มีครั้งเดียว
นี่ไอ้พวกเราในงานสื่อนี่มันออกตลอด
ครับ <laughs> ปีมีครั้งเดียวตลอด
คือปีงจะหยุดครั้งเดียวอ่ะ
ครับ
4 วันนี้หยุดไม่ได้ออกไปไหนเลย
เออ
นะก็อย่างหลายคนก็ขับรถไปดูจอดอยู่ในนู่นหนองปลาไหล
ครับดูเยียว
จอดอยู่ริมถนนนะลงไปนะถอยรถลงไปตรงคะนานั่นแหละแล้วก็ปูเสือนั่งดูอินทรีดูอะไรต่างๆเจอบ้างไม่เจอบ้างก็มีความสุขก็พาครอบครัวเข้าไปนะ
ครับ
คือบางทีมันก็ บางทีรถมันแน่นๆเราก็ไม่อยากไปนะ
ครับ
แล้วก็บางทีก็กลัวเหมือนกันนะเวลาเจออุบัติเหตุเนี่ย ดูข่าวแล้วก็กลัวเหมือนกันก็ปีนี้รู้สึกว่าจะมากกว่าปีที่ผ่านมานะ
ครับก็มีก็
ทั่วประเทศเนี่ยสถิติรวมที่ดูคร่าวๆตัวเลขรวมๆเนี่ยก็จะสูงกว่าปีที่แล้วเพราะฉะนั้นในช่วงนี้ยังเป็นช่วงที่ยังเดินทางกลับอยู่แล้วก็ยังมีอีกหลายกลุ่มที่
อ่า
พ่วงไปเลยนะวันนี้วันอะไรฮะ
วันนี้วันพุธ
วันพุธเขาอาจจะพ่วงพรุ่งนี้มะรืนนี้ไปอีก2 วัน
ครับ
ก็ได้เสาร์อาทิตย์อีก
ครับ
โอ้โหยาวเลย แต่ว่าวันนี้รถราก็มองจะซาซา
ครับ
คือขาล่องใต้นี่ไม่ค่อยติดขัดอะไรมากมาย
อ่า
จะสะสมเป็นบางช่วงนะแต่ว่าการจราจรเนี่ยถ้าท่านผู้ฟังสังเกตว่า
ครับ
ทำไมมันจึงติดน้อยลงกว่าสมัยก่อน
ครับ
เพราะว่าเขาไม่ให้มีไฟแดงไง
อ๋อ
เขาไม่ให้มีไฟแดง
เขาไม่มีไฟแดงทางกลับรถ
ไม่เป็นสะพานข้ามก็เป็นทางลอดใต้
ครับ ครับ
นี่แหละเพราะว่าไม่งั้นมันระบายไม่ไหว
ครับ
บางทีเราบอกทำไมต้องมีทำไมต้องอย่างโน้นอย่างนี้ทำไมถึงไม่ให้มีก็นี่แหละคือเหตุผลแหละ
อืม
ไม่เช่นนั้นแล้วมันก็จะติดเราดูที่อีสาน เราดูซิทางภาคเหนือไปติดกันขนาดนั้นไม่หวัดไม่ไหวห้องน้ำเนี่ยก็ถ่ายรูปมาเข้าคิวรอนะ
อ๋อ ห้องน้ำเนี่ยต้องเข้าคิวเลยนะ
ต้องเข้าคิวรอนะเอานี่ของเอกชนนะ
ครับ
รัฐบาลไม่มีสร้างห้องน้ำให้นะไม่มีหรอก
ครับ
สถานีบริการน้ำมันนี่ก็ใหญ่นะ
อ่า
หลายๆที่โอ้โหมีช็อปมีอะไรต่างๆ โอ้โหไปก็ถ่ายรูปเข้าคิวรอมันมหาศาลกันนั้นบางทีก็ต้องเข้าใจเหมือนกันเรื่องการทำถนนหนทางเนี่ยเขาจะมีมาตรฐานเขาอยู่เพราะฉะนั้นนี่แหละทำไมจึงไม่ให้มีไฟแดง
ครับ
คือให้มีแต่ว่าในช่วงเทศกาลทางตรงนี่นะเขาจะไม่ลดทางแยก
อ่า อ่า
จุดตัดเนี่ยไม่เช่นนั้นเนี่ย
ให้น้อยลง
มันจะไป เกิดการชะลอรถแล้วก็สะสมเรื่อยๆเพราะปริมาณที่มาตามหลังมันเยอะ
ครับ ครับ
จากไม่ติดก็เลยกลายเป็นติด
ฮะ
เห็นไหมพอไม่มี
ฮะ
สี่แยกไม่มีจุดตัด รถวิ่งพรวดพรวดพรวดไปได้เลย
ครับ
แต่คุมเรื่องความเร็วนะ
ฮะ
ต้องคุมเรื่องความเร็วนะกฎหมายก็มีอยู่ไอ้ที่มันขับเร็วเกินอย่าไปเอามาเปรียบเทียบไอ้พวกนั้นเขาผิดกฎหมาย
ฮะ ครับ
เราพูดถึงว่าปฏิบัติตามหลักของกฎหมายแล้วมันดีอย่างไรแค่นั้นเอง
ก็ ถือว่า56นะกำลังก้าวเข้ามานะกำลังเดินหน้าเข้ามานะวิถีชีวิตของคนก็ต้องดำเนินต่อไป
ครับ ต่างประเทศก็เข้ามาเยอะนะ
นะ
นี่เขามีข้อมูลเนี่ยเมืองไทยนี่เขาบอกขายดีนะ
ฮะ
เป็นเมืองแห่งการกินเที่ยวช็อป
อ่า
กับสารพัดรางวัลระดับโลกที่ได้รับเห็นไหมปีที่ผ่านมาเนี่ยเราได้รับรางวัลโอ้โหทั้งกรุงเทพ
อืม
นะฮะทั้งในส่วนของจุดแหล่งท่องเที่ยวไม่ว่าจะเป็นทางทะเลได้ต่าง